เศษ216ส่วน2564 ท้าลิขิตพลิกโชคชะตาเล่ม10รังเอสสวีโหยหรงกลับมาถึงจิงตูเมืองหลวงในฐานะธิดาเทพเธอส่งจดหมายท้าประลองเฉินฉางเซิงที่เป็นเจ้าสำนักศึกษาศาสนาหลวงและว่าที่ใต้เท้าสังฆราชคนต่อไปถึงทั้งสอง จะยังเยาว์วัยแต่นี่คือการประลองที่เป็นตัวแทนของเหนือใต้ของกลุ่มอำนาจใหม่และเก่าที่ต้องการเลือกผู้สืบทอดต่อจากจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นการประลองของชายหนุ่มหญิงสาวทั้งสอง คนที่เป็นอดีตคู่หมั้นและต่างรักกันเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีความสนุกลุ้นระทึกถึงการต่อสู้และเผชิญหน้าของพระเอกกับนางเอกที่ถือว่าเป็นฉากต่อสู้ที่เป็นไคลแม็กซ์ของเล่มเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ผลการประลองจะจบลงอย่างที่คาดคิดไม่ถึง นอกจากนี้ในเล่มยังเขียนถึงความสัมพันธ์ของคู่พระคู่นางที่ชวนให้ลุ้นระทึกว่าต่อไปจะพัฒนาเป็นเช่นไร ตลอดจนยอดฝีมือของลมฝนแปดทิศที่เข้ามายังเมืองหลวง เพื่อที่มาหาเรื่องกับพระเอกโดยเฉพาะและการจากไปของสุหลีที่ก่อนจากไปยังส่งจดหมายสถานไปทั้งโลกล่ามุกนี้คล้ายเทพกระบี่หลี่ไปเคยส่งจดหมายให้เยี่ยหงอีในสยบฟ้า ยิ่งทำให้ลุ้นระทึกถึงผลการท้าทายยังจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ถึงเล่มนี้มีฉากต่อสู้แค่สองฉากแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับความรู้สึกจนแทบวางไม่ลงเลยทีเดียวครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปสู่หลี อาจารย์อาคนเล็กเขากระบี่หลีซานกับธิดาเทพได้ออกเดินทางข้ามทะเลแห่งดวงดาวไปยังพิภพเซิ่งกวงจึงทำให้สวีโหยหรงนางเอกอดีตคู่มั่นพระเอกสายเลือดหงมาจุติขั้นทะลวงอเวจีขั้นปลายที่กลับมาถึงจิงตู เมืองหลวงเข้าพบจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ในฐานะธิดาเทพและตัวแทนของแดนใต้แต่พอสวีโยหรงกลับไปพักที่บ้านในยามค่ำคืนกับได้ลอบมายังสำนักศึกษาศาสนาหลวงทำเอาเจ๋อชิ่ว มนุษย์มารชนเผ่าหมาป่าขั้นทะลวงอเวจีขั้นกลางที่นอนพักรักษาอาการบาดเจ็บตัวอยู่ชั้นล่างต้องรู้สึกตัวได้ถึงการมาของเธอพอสวีโหยหรงขึ้นไปยังห้องพักที่ชั้นสองของเฉินฉางเซิง พระเอกขั้นทะลวงอเวจีขั้นปลายกับพบถึงนิสัยที่รักความสะอาดของเขากับมีสิ่งผิดปกติถึงกับเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ทำให้มีเกล็ดหิมะพัดเข้ามาและบนเตียงยังมีเส้นผมของหญิงสาวทิ้งไว้ก่อนที่เธอจะพบม่อวี่ นางข้าหลวงของจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ในห้องแอบซ่อนตัวอยู่และทราบว่าอีกฝ่ายมักแอบเข้ามานอนบนเตียงเฉินฉางเซิงม่อวี่บอกสวีโหย่วหรงว่าเธอมานอนที่นี่ไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายคิด สวีโหย่วหรงจึงถามสวนกลับไปว่านอนแบบไหนม่อวี่ที่สงสัยจึงถามออกไปว่าสวีโหย่วหรงใช่ชอบเฉินฉางเซิงหรือไม่แต่สวีโหย่วหรงกลับไม่ตอบก่อนที่ทั้งสอง จะมองไปยังหอสุราฝั่งตรงข้ามเห็นถึงเฉินฉางเซิงที่โดนถังซานสือลิ่วเพื่อนพระเอกขั้นทะลวงอเวจีขั้นกลางที่ลากเขาและซูโม่อีศิษย์ที่ย้ายมาจากสำนักหลี่กงขั้นทะลวงอเวจีมาดื่มเหล้าซึ่งทั้งสอง กับไม่ดื่มถังซานสือลิ่วยังทำให้นางรำล้มขณะอยู่ใกล้เฉินฉางเซิงทำให้เขาต้องช่วยเหลือแต่พอนางรำพยายามคว้าร่างของเฉินฉางเซิงเขาได้แต่ชูมือขึ้นแสดงถึงการไม่คิดฉวยโอกาสทำท่าทางตลกขบขันให้ทุกคนหัวเราะ แม้แต่สวีโยหลงพอพวกเฉินฉางเซิงกลับมาถึงสำนักศึกษาศาสนาหลวงก็ได้ยินจากเจ๋อชิ่วว่าสวีโยหลงมาที่นี่สร้างความตกใจให้กับทุกคนวันรุ่งขึ้นจึงมีจดหมายจากกอง13ชิงเย่า เป็นจดหมายนัดประลองจากสวีโยหลงอีก7วันที่สะพานเน่เหอที่อยู่กึ่งกลางระหว่างพระราชวังที่สวีโยหลงพักกับสำนักศึกษาศาสนาหลวงพอถึงวันนัดประลองเฉินฉางเซิงที่ไปถึงก่อน ได้รอคอยท่ามกลางผู้คนมากมายที่มาเฝ้าชมการประลองพอสวีโหย่วหลงมาถึงจึงชักกระบี่ชำระศีลที่เฉินฉางเซิงได้รับมาจากสัตว์กระบี่แล้วมอบคืนให้ด้วยเสียงกระบี่คำรามแห่งทะเลใต้โจมตี เฉินฉางเซิงได้แต่โจมตีกลับด้วยเพลงกระบี่เสียงสวรรค์โรยจนสลายไปได้ก่อนที่สวีโหย่วหลงจะใช้กระบี่โจมตีที่ทรงพลังราวกับภูเขาหิมะถล่มเฉินฉางเซิงได้แต่ปลุกปราณแท้ใช้กระบี่โง่งมตั้งรับ ทำให้สภาพของสะพานเน่เหอแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งเกล็ดหิมะโหมของสวีโหย่วหลงและฝั่งหนึ่งฝนกระหน่ำของเฉินฉางเซิงต่อมาสวีโหย่วหลงจึงใช้เพลงกระบี่จรัสแสงที่มีความศักดิ์สิทธิ์เหนือล้ำโลกมนุษย์ที่เป็นหนึ่งใน ห้ายอดวิชาแห่งผืนพิภพมี1เพลงกระบี่จรัสแสง2คัมภีร์ตะวันของศาสนาหลวง3เคล็ดวิชาพลานสมุทรของจักรพรรดิเขา4เคล็ดดาบ2ท่อนของผู้ครองภพโจและ5หอกเทพน้ำค้างของเชื้อพระวงศ์ตระกูลเฉิน ซึ่งจำเป็นต้องใช้ด้วยกระบี่จำศีลได้โจมตีลงมาด้วยแสงสว่างที่ซุกซ่อนจิตกระบี่นับไม่ถ้วนจากสวงสวรรค์เฉินฉางเซิงจึงใช้เพลงกระบี่ทั้งโลกล่าที่เขาเรียนรู้รับการโจมตี จนทำเอาผู้คนมากมายต่างรับรู้ถึงความรอบรู้ของเขา ก่อนที่เฉินฉางเซิงที่ตั้งรับจะใช้กระบี่รอบรู้คำนวณแล้วใช้จิตกระบี่ของตนหมายช่วงชิงยังกระบี่ชำระศีลมา ซึ่งสวีโยหรงที่คำนวณได้เช่นกัน จึงปล่อยกระบี่จำศีลให้ถูกช่วงชิงไปแล้วใช้ดัชนีระลึกจิตโจมตีที่หว่างคิ้วเขา แต่เฉินฉางเซิงที่ชิงกระบี่ได้อย่างง่ายดายกับโดนกระบี่ชำระศีลแทงหัวไหล่แทน ส่วนกระบี่ไร้ราคีของเขาก็ตั้งขึ้นที่หว่างคิ้วรับการโจมตีของดัชนีสร้างความสงสัยให้กับทั้งคู่ เพราะสวีโหย่วหรงคิดว่าเขาจะใช้กระบี่ไร้ราคีโจมตีมา ส่วนเฉินฉางเซิงที่ต้องการแค่เสมอก็ไม่คิดว่า เธอจะแค่ไม่ต้องการพ่ายแพ้ เพราะสวีโหย่วหรงออมมือและไร้จิตสังหาร ด้านสวีโหย่วหรงที่ทราบดีว่าเขาคือสวีเซิง แต่เฉินฉางเซิงไม่ทราบว่าเธอคือชูเจี้ยน จึงทำให้สวีโหย่วหรงถึงจะเข้าใจความคิดของเขาและเธอที่ตรงกันจึงพูดออกไปว่าข้าแพ้แล้ว พอเฉินฉางเซิงได้ยินเสียงสวีโหย่วหรงจึงตกใจให้นางพูดอีกรอบก่อนที่สายลมจะโชยพัดผ้าคลุมหน้าสวีโหย่วหรงให้เผยออก ถึงแม้จะไม่ใช่ใบหน้าที่เขารู้จักแต่เฉินฉางเซิงสามารถจดจำดวงตาของอีกฝ่ายได้จึงจำได้ว่าเธอคือเฉินชูเจี้ยน ก่อนที่ทั้งสองจะยืนชมทิวทัศน์บนสะพานเน่เหอด้วยกันราวคู่รักก่อนแยกจากทิ้งถึงความสงสัยว่า ใครชนะให้กับผู้คนมากมายเพราะเฉินฉางเซิงได้รับบาดเจ็บส่วนสวีโหย่วหรงโดนชิงกระบี่ไปตอนเย็นเฉินฉางเซิงจึงออกไปทานอาหารตามนัดของสวีโหย่วหรงที่แอบนัดมาโดยไม่ให้ใครรับรู้ทั้งสองได้พูดคุยกันราวกับคนรัก เฉินฉางเซิงยังแบ่งสมบัติที่พบในสวนโจวให้กับเธอและเขาทำแม้กระทั่งซื้อที่ดินเปล่าให้กับชนเผ่าพูดไพรของเฉินชูเจี้ยนที่สวีโหย่วหรงใช้ปลอมตัวสร้างความประทับใจให้กับเธอ แต่ก็ยังมีปัญหามากมายระหว่างทั้งสองทั้งเป็นตัวแทนของเหนือใต้และกลุ่มอำนาจเก่าและใหม่ที่ต้องการการผลักดันผู้สืบทอดต่อจากจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ก่อนจากกันสวีโหย่วหรงยังบอกเขาว่า ห้ามบอกเรื่องของเธอและเขาที่พบกันในสวนโจวให้ใครรับรู้ทางด้านของถังซานสือลิ่วที่ต้องไปงานเลี้ยงของศาสนาหลวงเป็นตัวแทนเฉินฉางเซิงกับต้องพบกับเรื่องหนักหนา เพราะใต้เท้าสังฆราชคิดมอบตำแหน่งใต้เท้าสังฆราชพร้อมมอบไม้เท้าเทพให้ ถังซานสือลิ่วจึงได้แต่แก้ตัวว่าเฉินฉางเซิงท้องเสีย ทั้งเขายังต้องออกไปรับมอบไม้เท้าเทพท่ามกลางสายตาของทุกคนที่จ้องมองมาอย่างไม่พอใจแทนเฉินฉางเซิงอีกพอเฉินฉางเซิงกลับมาพบกับถังซานสือลิ่วที่ไม่พอใจเพราะต้องคอยเฝ้าดูไม้เท้าเทพ และพอถังซานสือลิ่วที่เดาได้ว่าเฉินฉางเซิงออกไปพบสาวแต่ไม่ทราบว่าเป็นใครที่ทำให้เฉินฉางเซิงยอมถอนมั่นกับสวีโยหลงถังซานสือลิ่วจึงประกาศลั่นจะสืบทราบความจริงให้ได้ แต่ตกดึกเฉินฉางเซิงยังลอบเข้าไปหาสวีโหย่วหรงในวังอีกครั้งเพราะนอนไม่หลับก่อนที่จะมอบยังกำไลซึ่งมีมุกดำศิลาจารึกคัมภีร์สวรรค์5 เม็ดให้เธอ พร้อมทั้งยังบอกถึงการดำรงอยู่ของสวนโจวที่ยังไม่หายไปให้เธอทราบด้วยต่อมาพอสวีโหย่วหรงได้ปลอมตัวมาหาเฉินฉางเซิงที่สำนักศึกษาศาสนาหลวงถังซานสือลิ่วที่แอบเฝ้ามองดูอยู่จึงปรากฏตัวออกมาก่อนที่จะรับรู้ว่า หญิงสาวคนนั้นคือสวีโหย่วหรงถึงกับตกใจราวกับไม่เชื่อทั้งสองจะรักกันแต่กลับโดนสวีโหย่วหรงห้ามบอกใครเรื่องของเธอจึงได้แต่ไปร้องถามคนอื่นว่าเชื่อในรักแรกพบหรือเปล่าทำเอาใครหลายต่อหลายคนคิดว่า เขามีอาการผิดปกติทางด้านเจ๋อชิ่วที่ต้องการรักษาตัวจนหายก็คิดจะไปรับชีเจียนบุตรสาวสุหลีอันดับ7ใน7พิทักษ์แดนเทพแต่เขามีสิ่งที่ต้องทำก่อนคือสังหารโจทงผู้ดูแลกองชำระความ ที่เคยจับเขาไปขังและทรมานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้านสวีโหย่วหรงที่มาหาเฉินฉางเซิงเพราะนำร่มกระดาษทองจากสุหลีมาคืนให้ส่วนกระบี่บังฟ้าอาวุธอันดับ4แห่งแผ่นดินที่อยู่ภายในสุหลีได้มอบให้กับชิวซานจิน ศิษย์พี่ใหญ่อันดับ1ใน7พิทักษ์แดนเทพสายเลือดมังกรมาจุติทั้งสุหลียังมอบจดหมายให้เฉินฉางเซิง2ฉบับมีฉบับหนึ่งเขาสามารถเปิดอ่านได้ทันทีพอถึงยามค่ำคืนเฉินฉางเซิงจึงได้เปิดจดหมายฉบับแรกอ่านในครัว เขารับรู้ได้ถึงจิตกระบี่ของสุหลีที่ถ่ายทอดเพลงกระบี่ให้เขาก่อนที่จะสั่งฝากเรื่องราวต่างๆมากมายไว้ด้วยเช่นให้ช่วยดูแลชีเจียนและห้ามให้เจ๋อชิ่วไปหาชีเจียนไม่งั้นจะกลับมาจัดการทุกคนเป็นต้น ก่อนที่จะสั่งให้เขาเผาจดหมายทิ้งเสีย สวีโหยหรงยังบอกอีกว่าสุหลียังส่งจดหมายให้ชิวซานจินด้วย แต่ชิวซานจินก็ปฏิเสธที่จะรับ ส่วนจดหมายอีกสองฉบับส่งไปยังสวนว่านหลิวของจูหลัว หนึ่งในลมฝนแปดทิศ ที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่เคยคิดสังหารซูหลีระหว่างทางกลับและอีกฉบับคือสำนักฉางเซิงที่เคยร่วมมือหมายจะเล่นงานเขากระบี่หลีซาน พอจิตกระบี่ที่แฝงปรากฏออกมาจากจดหมายทั้งสองฉบับทำเอาทั้งสองแห่งแทบจะล่มสลายไป จูหลัวได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องหลุดจากลมฝนแปดทิศและบรรดาผู้อาวุโสมากมายของสำนักฉางเซิงพากันล้มตาย ทำเอาทั้งสองแห่งต้องปิดสถานที่ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องราวใดๆอีก เฉินฉางเซิงได้ปรึกษาเรื่องที่สวีโหย่วหรงไม่ยอมให้บอกถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองกับใครกับถังซานสือลิ่วและยังคิดที่จะสู่ขอเธอแต่งงาน แต่ถังซานสือลิ่วกลับบอกว่า ให้เฉินฉางเซิงรอจนสวีโหย่วหรงหายไม่พอใจก่อน เท่านั้นจากสาเหตุที่เขาไปถอนมั่น แต่อยู่ๆอูชยงปี้ สตรีเพียงคนเดียวในลมฝนแปดทิศที่ไม่พอใจยังสำนักศึกษาศาสนาหลวงหักหน้าเปียเทียนซิน บุตรชาย จนเข้ามายังเมืองหลวงนอกจากจะสังหารสุนัขจรจัดยังได้พบกับกวนไปชั้นรวบรวมดาวที่นัดประลองกับเฉินฉางเซิงในงานต้มศิลา อู่ชยงปี้ได้ตัดแขนขวาของกวนไปก่อนมุ่งหน้าไปยังสำนักศึกษาศาสนาหลวง เสวียนหยวนพั่ว มนุษย์มารชนเผ่าหมีที่เกิดหิวยามค่ำคืนจึงมาหาของกินที่ครัวแต่กลับพบห้องครัวพังทลายพร้อมทั้งการปรากฏตัวของอู่ชยงปี้ที่หมายสังหารคนมากมายทำให้พวกเฉินฉางเซิงถังซานสือลิ่ว เจ๋อชิวและซูโม่อีรู้สึกตัวพุ่งเข้าไปหมายช่วยเหลือทันทีเสวียนหยวนพั่วที่กลัวตายแต่ไม่ยอมสยบจึงตวัดกระบี่ภูผามหาสมุทรที่ซุกซ่อนไว้ในกองฟืนโจมตีต่อต้านออกไปแต่กลับเกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงคือจิตกระบี่ของซูหลีกลับตื่นขึ้นพุ่งเข้าโจมตีอู่ชยงปี้ด้วยเพลงกระบี่เผา นภาทำเอาอู่ชยงปี้ที่รับจิตกระบี่ของซูหลีไม่ได้ต้องรีบหลบหนีอย่างทุลักทุเลแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเพลงกระบี่เผานภากับพุ่งทะยานตรงไปยังวังหลวงราวกับมังกรไฟมุ่งหน้าไปหาจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์จึงใช้ปิ่นไม้ดำที่ปักผมพุ่งออกไปหามังกรเพลิงราวกับหงส์เพราะปิ่นไม้ดำนี้คือกระบี่ไม้หงน้อยอาวุธอันดับ3ของแผ่นดินอันดับ1 หอกเทพน้ำค้างอันดับสองดาบสองท่อนก่อนที่หงส์และมังกรจะสลายไปพร้อมทั้งปิ่นไม้ดำที่กลับมากับมีรอยกระบี่เพิ่มอีกหนึ่งรอยแต่อู่ชยงปี้กับยังไม่ยอมกลับไปยังกลับเข้าจิงตูอีกครั้งหมายจะจัดการกับสำนักศึกษาศาสนาหลวง จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ที่ทราบจึงไม่พอใจเพราะแค่ทำร้ายหมาจรจัดหรือกวนไปก็ถือว่าเกินไปแล้วจึงลงมือทำร้ายอู่ชยงปี้ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะหลบหนีไปวันต่อมาเฉินฉางเซิงได้มาหามังกรดำเพื่อหาทางช่วยเหลือมันจากโซ่ที่ล่ามไว้ด้วยค่ายกลโบราณของหวังจือเช่อขุนนางคนสนิทจักรพรรดิไทจงและได้เล่าถึงความสัมพันธ์ของตนกับสวีโยหลง ทำเอามังกรดำไม่พอใจจนพ่นน้ำแข็งจนขาวกลายเป็นก้อนน้ำแข็งก่อนที่จะปล่อยให้ลอยไปตามสระน้ำพอเฉินฉางเซิงออกจากน้ำแข็งได้จึงไปหาสวีโยหลงอีกครั้งเพื่อถามถึงวิธีช่วยเหลือมังกรดำจากโซ่ที่ล่าม จึงทำให้เฉินฉางเซิงได้ทราบถึงมังกรดำมีชื่อว่าจูซ่าและถ้าเทียบกับมนุษย์น่าจะเป็นเด็กสาวอายุน้อยกว่าพวกตน2 ปีต่อมาสวีโยรงนัดเฉินฉางเซิงไปเจอกันที่สุสานสวรรค์เพื่อไปชมยังศิลาจารึกคัมภีร์สวรรค์ ระหว่างทางได้พบจีจิ้นผู้พิทักษ์ศิลาที่เคยมีเรื่องกับเฉินฉางเซิงแสดงท่าทางไม่พอใจเฉินฉางเซิงแต่เฉินฉางเซิงกับแสดงความเคารพอีกฝ่ายก่อนเดินต่อไปทั้งสอง เดินชมศิลาจารึกคัมภีร์สวรรค์จนถึงอันสุดท้ายที่โดนผู้ครองภพโจตัดขาดได้สังเกตถึงรอยตัดสวีโหย่หรงจึงนั่งลงเรียกเฉินฉางเซิงมานั่งเคียงข้างกันแล้วค่อยๆวาดถึงเพลงดาบสองท่อนที่จำได้ออกมา เฉินฉางเซิงจึงวาดต่อจึงทำให้ทั้งสองรับทราบและเข้าใจถึงเพลงดาบสองท่อนที่ต่างท่องจำได้ของผู้ครองภพโจก่อนที่จะไปหายังฮั่นชิงขุนพลเทพที่เฝ้าถนนขึ้นสู่ยอดเขาของสุสานสวรรค์ เพื่อถามถึงศิลาจารึกคัมภีร์สวรรค์แท้จริงมีอยู่กี่อันที่หายไปจึงทำให้ทราบว่ามี12อันผู้ครองภพโจเอาไป10อันจักรพรรดิไทจง1อันและอีกอันน่าจะอยู่ที่ราชาปีศาจ ก่อนกลับออกมาสวีโหย่หรงได้พบกับจีจิ้นอีกครั้งสวีโหย่หรงจึงใช้อำนาจของธิดาเทพปลดอีกฝ่ายจากการเป็นผู้พิทักษ์ศิลาสวรรค์ซึ่งจีจิ้นก็แสดงความขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยตน เพราะผู้พิทักษ์ไม่สามารถออกจากสุสานสวรรค์ได้ด้านถังซานสือลิ่วที่เป็นเหมือนคนใบ้อมบรเพชรเพราะแม้จะได้ยินข่าวลือเรื่องของเฉินฉางเซิงกับสวีโหย่หลงมากมายเช่นทั้งสองถอนมั่นกันบ้างแอบพบกันบ้าง แม้อยากร้องตะโกนบอกทุกคนแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถพูดออกไปได้ได้แต่นิ่งเงียบเก็บไว้คนเดียวพอมาบ่นกับเฉินฉางเซิงเฉินฉางเซิงได้แต่บอกว่าต้องรอให้สวีโยหรงหายไม่พอใจเท่านั้น ย้อนคำพูดของถังซานสือลิ่วกลับไปพอถึงเวลาที่สวีโหยหรงต้องกลับไปแดนใต้เธอจึงนัดพบเขาที่งานชุมนุมต้มศิลาก่อนจากไปด้านเขากระบี่หลีซานโกหันสืออันดับ2ใน7พิทักษ์แดนเทพได้ก้าวจากขั้นทะลวงอเวจีขั้น3เข้าสู่ขั้นรวบรวมดาว ขั้น4แล้วและเตรียมตัวไปร่วมงานชุมนุมต้มศิลาส่วนชีเจี้ยนก็ไม่พอใจสุหลีที่ห้ามเธอไปหาเจ๋อชิวในขณะที่ชิวซานจินกับหายตัวไปจากเขากระบี่หลีซาน ชิวซานจินได้ไปเป็นทหารที่ชายแดนได้สังหารพวกปีศาจมากมายเพราะต้องการลืมความรักที่มีต่อสวีโหย่วหรงแต่พอทราบว่าคนที่สวีโหย่วหรงรักยังไม่ตายเขากลับมีความหวังอีกครั้งเพราะเขาไม่สามารถชนะคนตายได้ แต่สามารถชนะคนเป็นได้เมื่อถึงเวลาพวกเฉินฉางเซิงถังซานสือลิ่วเจ๋อชิ่วและซูโม่อีทั้งสี่คนได้ออกเดินทางไปร่วมงานชุมนุมต้มศิลากันปลอเล่มนี้แถมที่ขั้นหนังสือ2อันห้ามหายอย่างเด็ดขาด